สวัสดีครับผม นี่สวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดี เอฟ ซี เลยนะครับทุกคนทุกท่านอ่ะสำหรับวันนี้ใครปังปุริเย่บ้างนะครับก็มาพิมพ์กำลังใจกันให้หน่อยนะครับนอกสำหรับวันที่ผมกำลังคลิปนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ทำเพื่อของวันที่สามสิบ นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับผมก็อยากจะฝากคำเตือนนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเป็นเลขมงคลเป็นเลขนำโชคนะทุกท่านไม่ใช่เลขสูตรไม่มีการคำนวณสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับที่สำคัญเลยนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับไม่มีการปักลิงก์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีกลุ่มไลน์ ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครอยากจะเป็นผู้สนับสนุนหรืออยากจะเป็นสปอนเซอร์นะครับก็เอาในสิ่งที่แบบของกินหรือว่าอะไรต่างๆผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆก็ได้นะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่อยากจะเป็นในส่วนของกลุ่มลิงก์อะไรต่างๆผมไม่รับนะครับผมไม่รับนะครับเนาะอ่ายังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะ เรามาเข้าในเนื้อหาสาระกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายนะครับของฮานอยนั่นเอง นะครับประจำที่สามสิบก่อนที่จะไปวันที่สามสิบนะนะครับเรามาดูวันที่สามเออไม่ใช่วันที่ยี่สิบเก้านี่คือผลนะครับเอามาดูโพสต์โพสต์ที่ผมให้นะครับผู้ที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ supporter เนาะนะครับอ่าผู้ที่เป็น supporter ก็คือผู้ที่เป็นสมาชิกนี่แหละนะครับมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็คือในโพสต์ชุมชนนะครับบางท่านผู้ที่เป็นสมาชิกก็น่าจะรู้อยู่นะครับมันจะเข้าดูในโพสต์ชุมชนได้นะครับอ่านะครับนี่ นะครับโพสต์ชุมชนของวันนี้ครับเด่นสามอีพออีแม่นะครับ สามมามากี่ตัว นี่หนึ่งสองสามเละเลยครับหกสามแล้วก็หนึ่งสาม ผมให้อะไรบ้างดูให้หมด หนึ่งสาม นี่นะครับ นี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะ ไม่มีหกสามเสียดายนะครับเลขสอง มีห้าสองด้วยโอ้โหทุกคน ปาดนะครับ นี่นี่คือสมาชิกดูให้หมดครับดูให้หมดเห็นดอกจันไหมสองน่าจะมาสองทุ่มปู เป็นไงครับ สามรอบสามเวลา สามรอบสามเวลาครับ ทีนี้มาดูเลขทูบเรานะครับนี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางนะครับ แม้เลขทูบเลขทูบก็ผมก็แชร์มาให้อยู่แล้วครับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับหาม เห็นไหมครับเด่นสอง เลขทูบเลขสองมาแล้วหนึ่ง นะครับมีอย่างอื่นไหมหนึ่งเจ็ด นี่ครับที่คือเลขทูบ หนึ่งเจ็ดครับเรียบร้อย เลขทูบ เสียดายหกเจ็ดไม่มีนะครับเพราะมันไม่ได้พิกัดไปที่เจ็ด นะครับสองเจ็ดก็น่าจะมาก็เสียดายนะครับอ่ะอย่างนี้ก็หนึ่งเจ็ดนะครับมาแล้วก็เลขสองก็มานะครับสำหรับเลขทูบแล้วก็หามอีกสองรอบนะครับสองรอบหรือหนึ่งรอบหนึ่งรอบหาม นี่ฮะ เลขทูบ อ่านะครับนะทีนี้มาดูในนี้กันครับตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไหมครับ โอ้โห นะครับเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมในนี้ผมไม่ได้ประกบเลขหกให้เลย ผมบอกว่าถ้าไม่คิดอะไรมาก เห็นไหมครับ หก หก แปด หก สาม หก หนึ่งและหก สองครับโอ้ยหก สามมาสองรอบครับ สุดฮะ อืม ทีนี้มาดูกันในนี้ในนี้ไม่มีแต่เลขแปดครับนอกนั้นมาทั้งหมดเลยห้าโมงครับ สอง หก สาม อ่าหนึ่ง เจ็ดอ่าเลขสามเลขหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นี่ครับหนึ่ง เจ็ด ตามเวลาเลยมาทั้งสองเห็นไหมมันมาแยกกันเหมือนที่ผมบอกไหมครับ สามกับหนึ่งไม่มาด้วยกันรอบแรก เห็นไหม ถ้าใครได้ฟัง มาดูหกโมงครับสาม หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามครับ ไอ้ สาม หก เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เลขหนึ่งฮะ หนึ่ง สามครับ อืม <laughs> เป็นไงฮะ รอบสุดท้ายครับสอง ห้า สอง สาม หก สองมาครับฟึบ สามมาอีกแล้วครับ สาม หกอีกแล้วครับในนี้ และ เห็นไหมครับเข้าสามตัวครับ สอง หก สาม สาม สอง หก คือ ถ้าท่านจะดูตรงไหนนะครับตัวเลขมงคลของผมก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็นในทุกเวลา นะครับโอเคนะมาดูกันของวันที่สามสิบนะครับ นี่ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับที่ผมสรุปการวิเคราะห์แนวทางนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับช่องศรัทธามาปฏิหารเกิด นะครับ สรุปไปแล้วนะครับผมผมก็สรุปลงไปให้แล้วเนาะ นะทีนี้เรามาดูกันในนี้ พรุ่งนี้นะครับเล่มขนของตัวเนี้ยจะมีตัวไหนบ้าง <coughs> อืม อ๋อเหมือนจะเป็นหวัดทุกท่าน เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ดหนึ่งสาม สอง สอง อืม สามสี่ สามแปด สองสี่ สองแปด สี่สองแปด สองสี่สองแปด สองห้า นะ สอง ห้า เจ็ด แล้วก็ สี่ ห้า เจ็ด นะครับ <coughs> ตัววินก็เจ็ด หนึ่ง สาม สอง อ่าดูตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาตัวไหนดี เลขห้าครับ นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ขอให้นะครับโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ